เฮ้ยให้เราจับซะหน่อยดิไอตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ยแม่งเอ้ยเอาละจะตาย โอ้ยอยู่นิ่งๆสิวะอยู่นิ่งๆแกเป็นตัวบ้าอะไรวะเนี่ยเออเออเออฉันเป็นกัปตันแห่งโจรสลัดเออแกนิ่งๆนิ่งๆโอ้โหโอ้โหตัวมันเร็วมากเออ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 แกแกแกต้องตายวันนี้เออ อืมวันนี้มีฉายหนังกลางแปลงฮ่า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 จะใช้เครื่องฉายหนังนี่แหละฉายใส่หน้ามันเลยโดยอาวุธดัดแปลงของฉันที่ดูเหมือนเครื่องฉายหนังจะฉายใส่หน้ามันจนแหกเลย ฮ่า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  เฮ้ยฉายหนังให้ดูหน่อยสิ โอ้ได้เลยเดี๋ยวฉันฉายให้เอาไปกินซะไอ้ตูดมุก
วันนี้ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็กลับมาในเกม TABS หรือว่าเกมบักตัวอ่อนกันอีกแล้วนะครับในวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นสามตัวละครใหม่นะครับนะที่มาจาก mod นะฮะเออไม่ว่าจะเป็นอ่าคาร์บอยตัวสีดำผมจะเรียกมันว่าไอเสือดำแล้วกันนะฮะเออซึ่งมันถือปืนที่ไม่ได้อยู่ในยุคคาร์บอยด้วยมันถือหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งยังไงไม่รู้นะฮะแล้วก็รู้สึกว่าจะมีปืนเต็มอยู่ตัวเต็มไปหมดเลยนะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับมีชื่อว่าสเตอริโอตัวนี้สามารถแยกร่างได้หรืออะไรสักอย่างผมก็ยังไม่มั่นใจเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งซึ่งเธอจะมีทีวีติดอยู่ด้านหลังโอ้โหอะไรวะเนี่ยนะฮะแล้วรู้สึกว่าตัวเธอดิค่อนข้างที่จะสับสนในตัวเองนะมีสองร่างในร่างเดียวงงไหม
อ่าแล้วอีกตัวหนึ่งนะครับชื่อว่าบล็อกบัสเตอร์นะครับคนฉายหนังสุดโหดโอ้โหข้าคือคนฉายหนังในยุคตำนานที่เก่าแก่ที่สุดฉันคือคนรุ่นแรกที่ใช้เครื่องฉายหนังรุ่นนี้เอามาทำเป็นอาวุธสุดร้ายกาจเพื่อฉายแสงแรงยิ่งกว่าพระอาทิตย์ซะอีก
โอ้ซึ่งก็บอกแล้วนะครับว่าอาวุธชิ้นนี้อันตรายมากนะฮะเออเราก็เห็นแล้วนะครับก่อนหน้านี้โอเคเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับว่าสามตัวนี้จะโหดขนาดไหนไปไปดูกัน อ่าเริ่มจากตัวแรกนะครับเธอมีชื่อว่าสเตอริโอนะครับนะซึ่งก็บอกเลยว่ามันแปลว่าวิทยุนะฮะเออแต่ก็ไม่รู้ว่ามันคือวิทยุยังไงผมจะให้มันเจอกับกองทัพซามูไรแล้วกันนะอ่ะดูซิจะเป็นยังไงมามาดูฟุบโอ้ยเธอนะครับนะ
โอ้ฉันเนี่ยสามารถที่จะนี่
แยกร่างตัวที่สองนะครับนะซึ่งเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้เอาละฟุบจะโอ้ย อะไรวะน่ะ ซามูไรบอก
โอ้โหแม่งโอ้ยมันฆ่าเพื่อนเราตอนไหนเนี่ยพวกเราหันไปดูด้านหลังแล้วเฮ้อฉันโหดไหมล่ะ
ฟิฟโอ้โหไวมากดูดิแป๊บเดียวเก็บไปสี่ห้าตัวแล้วดูดิเร็วมากนะครับมาดูดิฟิวฟิว เร็วจริงฟิวโอ้โหโอ้โหไหนดูภาพ slow ดิอ๋อจะดูไม่ทันนะครับนะกด slow ยังไม่ทันมันเลยดูดิแล้วรู้สึกว่านี่ดูดิโอ้โหมัน warp เร็วมากนะครับนะเออแล้วแล้วทีนี้หลักการในการ warp ของมันเนี่ยไอสเตอริโอเนี่ยคือมันจะใช้ร่างแยกของมันนะครับตัวนี้นะฮะเป็นเป้านะครับนะเป็นเหมือนแบบเป้ายิงนะครับตัวร่างแยกที่มันอยู่ตรงไหนมันจะ warp ไปตรงร่างแยกตรงนั้นนะครับเพื่อสลับร่างกันนะครับนี่ดูเห็นไหมอ่ะร่างแยกมันอยู่ตรงนี้มันก็จะสลับไปร่างแยกตรงนี้นะครับนะจุดที่มันผ่านตรงไหนคือตรงตรงนั้นจะ damage จะลดนะครับนะอย่างเช่นตรงนี้ปุ๊บนี่เห็นไหมตรงนี้นะครับลดเลยซามูไรยังมองไม่ทันโอ้ไม่เคยมองไม่ทันไอ้บ้าเอ้ยอ่ะโอ้โหตายเออเออเหลือฉันแล้วฉันจะฆ่าแกอ้าเออเรียบร้อยนะครับนะมองยังไม่ทันเลยตัดตัวครั้งเดียวพังเลยนะครับนะ เอาล่ะต่อมามันต้องเจอกับนี่ศัตรูที่สูสีหน่อยนะครับลองเจอทอดูดิไปทอ
โอ้เอาละข้าจะใช้โยนเนี่ยโยนใส่หน้ามันเลยฟุบพระเจ้าเฮ้ยมันวาร์ปมาได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยมันอยู่ด้านหลังฉันฮึบอย่า
นี่อ่ะนี่เนี่ยโยนใส่หัวดอกเดียวนะครับสตูดิโอกูตายเลย ไม่รอดนะครับ
โอ้เป็นไงล่ะมันต้องเจอเทพอย่างฉัน
อ่ะไหนลองหนึ่งหนึ่งกับอ่าอพอลโลดูนะครับนะเทพอพอลโล
นี่จะยิงแกเอาละอะจึ๊บนี่เฮ้ยมันวาร์ปไปด้านหลังแล้วไม่ต้องห่วงธนูฉัน
ติดตามแกไปทุกที่อ่ะเรียบร้อยนะครับนะธนูจากท้องฟ้าจากสวรรค์นะครับยิงลงมาเลยตายเลยเรียบร้อยไม่สู้อ่ะไม่สู้เราบอดพวกเทพนะครับนะ
เอาล่ะต่อมาเจอกับทาเคชินะครับนะโอ้เอาล่ะไอ้พวกนี้จะโหดขนาดไหนเฮ้ยจะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหโอ้โหตัวฉัน
เออเรียบร้อยนะครับนะห้าวให้สเตอริโอกูตายว่ะแล้วถ้าสมมติให้สเตอริโอมีเยอะๆจะเป็นยังไงวะเนี่ยนะครับน่าจะน่าน่าจะอันตรายน่าดูเลย
โอ้ถ้ามันมีเยอะก็ชิบหายนะสิโอ้ดูพวกมันสิ
โอ้มันแยกร่างมาเพียบเลยดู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 โอ้โหตายยังไงก็ไม่รอดนะครับถ้ามีเยอะอย่างนี้โอ้ดูดิดูดิโคตรเยอะเลยอะ แฮ่งั้นเราคิดอะไรออกแล้วงั้นก็พวกเราแล้วแหละเราจะสร้างกำแพงไม่ให้มันนั้นสามารถพุ่งเข้ามาหาเราได้ดูดิจะเป็นยังไงนะครับมาโอ้โหเป็นไงไม่ติดด้วยทะลุ map ออกไปเลยนะครับโอ้โหทะลุกำแพงเลยดูดิพวกเรามันทะลุกำแพงมาได้ว่ะครับโอ้โหเละเลยดูซิว่าไซตามะจะจับความเร็วไอ้พวกบ้านี่ได้หรือเปล่าดูดิดูดิดูดิโคตรแปลกนะครับนะ
เออเอาละฉันจะจับมันให้ดูเยอะบอดพระ เฮ้ยมันหายไปไหนวะ
เฮ้ยดูดิไซตามะกำลังจะต่อยนะครับนะแต่ต่อยไม่ได้นะครับ
นี่เอาหมัดลมจะไปกินก่อนแล้วกันไอ้พวกบ้าเฮ้ยจุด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 โอ้โหมันเร็วมาก
มันเร็วมากเร็วกว่าไซตามะอีกนะ
เออแต่ไซตามะบอกเฮ้อตาฉันเร็วนะฉันมองพวกแกทันแต่หมัดฉันอาจจะไม่เร็วเท่าพวกแกนี่แต่บอกเลยว่าแกฆ่าฉันไม่ได้หรอก
นี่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 โอ้โหตู้มดูต่อยทีเป็น combo นะครับโอ้โหเอาดิเอาดิไซตามะก็เร็วเหมือนกันนะเว้ยโอ้โหพวกเราไอ้หมอนี่มัน warp ได้เรียบร้อยนะ
เออดูดิดูดิโอ้นี่นี่อย่ามายุ่งกับฉันอย่ามายุ่งกับฉันไอ้พวกบ้านี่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 แน่นี่แน่เออ
โคตรแปลกประหลาดเลยพวกบ้านี่เอาล่ะต่อมามันต้องเจอกับ
นี่ฮูฮูโคคูไพโลมอนสเตอร์แกตายซะพวกเราจะเผาแก
นะครับมาดูกันนะครับนะพวกแกจะเผาฉันอย่างนั้นเหรอพวกเราเตรียม warp
ส่วนพวกเราเตรียมเผาหนึ่งสองโอ้โห
มาแล้วครับไฟของไพโลไม่พวกเรามันเอาไฟแผดเผาพวกเราเผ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 าโอ้โหโอ้โหยังไงยังไงยังไงเผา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 บอลเผาบอลนี่เรียบร้อยนะครับไพโลชนะขาดลอยอะไรวะเนี่ยนะฮะเออท่านผู้ชมอาจจะยังไม่เคยเห็นไพโลนะครับผมบอกเลยเป็นตัวละครตัวใหม่นะครับที่เจ๋งมาก
อ๋อไอ้ไพโลอย่างนั้นเหรอมันใช้อาวุธเปลวไฟส่วนฉันเป็นตัวน้ำแข็งดูสิมันจะเผาฉันเข้าไหมเออพวกเราเผาเข้าเร็วนี่นี่อ๋ออ๋อพวกเราเอาแข็งโป๊ะเลยเออนี่เผามันเผามันโอ้ แกเผาฉันเผาไม่ตายหรอกเพราะตัวฉันเต็มไปด้วยน้ำแข็งจะเผากี่รอบกูก็ไม่ละลาย
อ้าวกูตายเอ้า
เออไอหมอนี่แม่งโง่วะ ไม่เก่งแถมยังอวดฉลาด
ต่อมาตัวต่อไปนะครับ
โอ้ยข้าคือเสือดำผู้ที่อยู่เบื้องหลังการตายของทุกคนข้าเสือดำ
นี่ส่วนกูคาร์บอย ไม่มีฉายาด้วยหนึ่งสอง
เริ่มปึ๊บมาแล้วเอาล่ะเดี๋ยวแกได้เจออาวุธฉันเอออาวุธที่คาร์บอยเขาไม่ถือกันมันเป็นอาวุธปืนรุ่นใหม่นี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 ่โอ้ยอะไรวะเนี่ย
นี่แน่เออเอาเลยอุ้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 ยมันวาร์ปได้เหรอมันมันยิงปืนเสร็จแล้วมันก็ทิ้งนะครับมาอะไรวะอ้าวไอ้นี่ตายเลยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนดูใหม่นะดูใหม่ตึ๊บตึ๊บตึ๊บโอ้ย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 มันวาร์ปเร็วมากแล้วมันก็ทิ้งปืนที่มันยิงไปนะครับแล้วมันก็หยิบปืนที่อยู่ข้างๆตัวถึงว่าปืนมันมีเยอะมากเลยนะครับรอบตัวมันเนี่ยนี่ต้องเอาใหม่เอาเยอะๆเออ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 ลูกกระสุนมันโค้งได้เหมือนเสือใบเลยว่ะนะครับมันใช้ลูกกระสุนคดได้นะครับไอหมอนี่
โอ้โหเป็นไงล่ะเจอฉัน
วับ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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหโคตรเจ๋งกูนึกว่านารูโตะเวอร์ชันคาร์บอยนะครับโอ้อะไรวะเนี่ย
อ่าเอาละคราวนี้จะต้องเจอกับโอ้โหหน่วยสไนนะครับของคาร์บอยโอ้โหเอาละพวกเราพวกเราจะจับมันไอเสือดำตัวนี้
ผมบอกเลยว่าอย่างเยอะนะครับนะลุมคนคนเดียวนะครับ
อืมพวกแกประมาทฉันเกินไปแล้ว
เอาละมาดูนะครับนะ
เดี๋ยวฉันจะเออสอนบทเรียนจอมขมังเวทให้แกดู
อ่ะอ้าวตายนะครับอะไรวะเนี่ย
โอ้โหแม่งเอ้ยกูโดนสไนยิงนะครับ
โคตรกระจอกเลยอะไรวะ อ่ะงั้นตัดภาพไปเจอกับเสือใบแล้วกันนะครับนะ
เสือใบบอกข้าคือวัตถุเดอะจังเกิล แกมายุ่งอะไรกับที่นี่เนี่ย ข้าคือเสือดำจำข้าได้หรือเปล่าฮะ
เอาล่ะมาดูนะครับนะสองคนนี้วัดกันหนึ่งสอง
เริ่มเอาละครับนะเสือใบบอกฉันจะยิงลูกกระสุนโคตรมาวะจังมีอิสุอิไสขึ้นคิกาขึ้นดาบโอ้อะไรวะเนี่ยแกท่องคาถาอะไรว่าไม่เคยได้ยิน
มาแล้วนะครับนะเฮ้อไอ้โง่แกยิงพลาดโอ้โหพลาดอะไรล่ะเออย้อนกลับมายิงนะครับนะเอ้าจบเร็วจังเลยวะกูยังพากไม่จบเลยเสือใบแม่งโคตรกากเสือดำดิพูดผิดอ่ะผมเอาสองตัวเลยนะเอาสองตัวลุมมันดิไอเสือใบน่าจะยังสู้ได้อ่ะฮะยังไม่สู้เลยขนาดนี้ยังไม่สู้เลยอ่ะงั้นกูเอาเท่านี้แล้วกันแล้วกันอ่ะอ่ะดูซิเป็นไง
โอ้เอาละพวกเราแยกร่าง
โอ้โหอะไรวะเนี่ยเรียบร้อยตายนะครับนะ เสือใบก็ไม่สู้แล้ววะเจอเสือดำเยอะขนาดนี้แต่ถ้าพวกมันเยอะดิไซตามะจะสู้หรือเปล่าวะนะครับเพราะว่าไอเสือดำมันยิงลูกกระสุนคดได้ไงเป็นกระสุนลูกติดตามนะฮะอ่ะลองดูนี่นะครับเนื่องจากไซตามะค่อนข้างเร็วนะครับที่จะหลบโอ้โส่วนเสือดำก็สามารถเออแยกร่างเป็นนารูโตะยิงใส่ได้นะครับโอ้โหดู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 โอ้โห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 พวกเราก็เร็วนะแต่ไอ้หมอนี่มันเร็วกว่าว่ะดูดิดูดิเออไซตามะบอกนี่แน่เอานี่ไปกินยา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 โอ้โห โคตรไร้กาจนะครับนะโอ้ตายตายตู้หมัดลมเข้าไปอีกโอ้ อ่าอย่างเช่นการสู้กับโชกุนดูซิจะเป็นยังไงนะครับโชกุนบอกจะปัดให้หมดเลยอาซิโยมาเตะเออซิโยมาเตะอะไรมึงเนี่ยนะครับนี่นี่ปัดนะครับนะกระสุนจะคดขนาดไหนก็ปัดได้เว้ยนี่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 เอาละโอ้ฉันจะฟันแกจะอ๋อมันมาจากไหนวะเนี่ยอ๋อโอ้โหตายนะครับนะเออเนื่องจากเร็วมากนะครับโชกุนก็ยังไม่รอดแต่ถ้าโชกุนประมาณสักยี่สิบตัวจะเป็นยังไงนะครับนะดูซิดูซิไอ้หมอนี่จะเป็นยังไงเฮ้อข้าจะใช้พลังนารุโตะของข้ายังไงล่ะพลังเสือดำนารุโตะ โอ้โหจับมันไม่ทันนะครับนะดูดิดูดิโชกุนพยายามจะฟันนะครับนะแต่ช้ากว่ามันมากๆเลยดูดิดูดิดูดิมันเร็วมาก โอ้โหมันคือเออคาร์บอยเวอร์ชันนารูโตะนะครับแต่สุดท้ายก็เสร็จโชกุนอยู่ดีครับนะเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันสไลด์ทันนะฮะ เรียบร้อยเออเจ๋งนี่นะตัวนี้ เฮ้ยไอ้แก่บ้าฉายหนังให้เราดูหน่อยสิ
เออตะกี้แกพูดกับฉันว่าอะไรนะไอ้แก่อย่างนั้นเหรอพวกแกรู้ไหมว่าเครื่องฉายหนังรุ่นนี้เป็นเครื่องฉายหนังที่หายากที่สุด
เฮ้ยพวกเราไม่สนหรอกพวกเราจะกินฮอนคูดูดิกูหัวโตอย่างกับโฆษณาฮอนคูแล้วเนี่ยพวกเราไม่สนเว้ยพวกเราจะดูดิกูกดเป็นฮอนคูแล้วเนี่ยดูดิหัวกูโตแบบโฆษณาฮอนคูแล้วเนี่ย
อืมก็ได้ถ้าแกอยากให้ฉันฉายเดี๋ยวจัดให้
เฮ้ไปพวกเราไปดูหนังกัน
เฮ้อพลัง บล็อก
บัสเตอร์ปุ๊บโอ้ โหอะไรวะเนี่ยพวกเรามันไม่ได้ฉายหนังมันมีปืนที่เป็นอาวุธบล็อกบัสเตอร์
โอ้ยเอานี่ไปกินโอ้โหตายหมดเลยดูดิ
โอ้ฉายแสงนะครับนะอาวุธฉายแสงสุดแรง
เฮ้ยโอ้โหนี่แหละเครื่องฉายหนังที่ส่องที่แสบตา
เฮ้ยท่านผู้ชมตะกี้ขอใหม่นะครับขอเปลี่ยนด่านด้วยมันกำลังชาร์จอะไรสักอย่าง
ดูดิดูดิเอาละเอาละเดี๋ยวฉันจะชาร์จให้ดูเอาละนี่ส่องไฟใส่มันก่อนเออเอาละหนึ่งสองเออ
ตูมโอ้มันยิงอะไรไปอ่ะเอ้ยมันยิงฟิล์มฉายหนังไปว่ะดูดิฟิล์มฉายหนังขยายใหญ่โตขึ้นนะครับตูมแล้วมันก็ยิงเออเออแสงไฟใส่นะครับนะ
ดูดิ
บางตัวที่โดนแสงไฟนะครับนะติดบั๊กเข้าไปอยู่ในเกมเลย
ดูดิฉันออกไม่ได้นะครับเออดูดิเออเอาล่ะเอาไปกินอีกเครื่องฉายไฟเฮ้ยเครื่องฉายหนังแห่งนี้ชื่อว่าบล็อกบัสเตอร์
เดี๋ยวคันขอเล่นเองเล่นเองเป็นไงวะนะครับตูมโอ้ยโคตรเจ๋งนะครับมา
นี่ฉายหนังเข้าไป
ฉายหนังเข้าไปโอ้โหแม่งเจ๋งมากนะครับนะฉายหนังเข้าไป
เฮ้อมีอีกไหม
เออฉายหนังเข้าไปโอ้โห สองทีแสบตาไอ้นี่บอก
อ่าอ่าอ่าข้าติดบั๊กช่วยด้วย
ข้าจะฆ่าแกอ้าวเพื่อเออแก้แค้นในครอบครัวแอะตายนะครับ
โอ้โหเครื่องฉายหนังสุดแรงนะครับนะเออไอ้นี่บอกเออช่วยทำให้ฉันปลดทุกข์ทีเออส่องไฟใส่หน้าฉันแล้วเข้าส่องไฟใส่หน้าฉั
ช่องดิส่องดิส่องตู้โอ้โหทะลุทะลุทะลุกำแพงเลยนะครับตายเลยโคตรเจ๋งอะผมชอบตัวนี้อะ มาต่อมาเจอกับผู้พวกเราอียิปต์พวกเราจะสร้างกำแพงเอาละนี่สร้างกำแพงเห็นไหมแค่นี้อาวุธของมันก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้วแล้วตอนนี้มันทำอะไรอยู่
ฉันกำลังชาร์จพลังฟิล์มนี่แน่
อู้เป็นไงเออพลังฟิล์มนี่ทะลุออกไปเลยเป็นกำแพงนะครับนะแบบที่มันสร้างกำแพงเลยดูดิพวกนี้บอกไอหมอนี่มันสร้างกำแพงได้เหมือนเราเลยว่ะนะครับเอาละโอ้ยดูดิโอ้ยเรียบร้อย
แกไม่มีกำแพงแล้วไอ้พวกซื่อบื้อนี่แน่ฉายไฟใส่เออเอาละนี่ฉายไฟใส่
อ่ะพวกเราสร้างต่อแค่นี้มันก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้ว
นี่ฉันก็จะสร้างกำแพงใส่แกอีกทีหนึ่งยังไงล่ะนี่แน่
เป็นไงล่ะตายเออต้องเจอเครื่องฉายแสงบล็อกบัสเตอร์นะครับสุดร้ายกาจ เอาครับต่อมาเจอกับพวก Skibidi Toilet ดูซิจะเป็นยังไงนะฮะ
เออเอาละหัวชักโครกนี่แน่เป็นไง
โอ้โหเรียบร้อยหัวชักโครกเจอเครื่องฉายแสงหนังนะครับนะบล็อกบัสเตอร์เอาไปกินโอ้โห พวกเราตายหมดแล้วไปต่อแล้วเข้ายังมีโอกาสอยู่
พวกแกไม่มีหรอกจะเข้าใกล้หาฉันอย่างนั้นเหรอเอา ฟิล์มบล็อกบัสเตอร์ฉันไปกินนี่
นี่ฟิล์มบล็อกบัสเตอร์นะครับตูมโอ้โหดูดิเป็นกำแพงด้วยนะดูซิผมทะลุไปได้ปะไม่ได้ด้วยนะครับมาเออเป็นกำแพงจริงๆเรียบร้อยนะครับตายหมดแล้วอ่าต่อมาให้เจอกับไททันนะครับตูมไททันโดนไปแล้วเป็นไง
เออไม่เป็นไรเว้ย
โอ้โหเอาแล้วครับเครื่องฉายบล็อกบัสเตอร์ทำอะไรไททันไม่ได้
นะครับเอาล่ะตอนนี้ฉันกำลังจะรวบรวมเออไม่กองฟิล์ม
ตูมไม่ทันนะครับตาย
มาต่อมาเจ้าบล็อกบัสเตอร์จะต้องเจอกับ
พวกเราจะเสกไก่มาฆ่าแก ไปเลยไก่ข้อลูกของเป็นไก่แต่ตัวกูเป็นคนเอาละไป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 
โอ้แกเอาไก่มาสู้กับฉันอย่างนั้นเหรอแล้วก็เจอเครื่องฉายแสงของฉันนี่แน่เข้ามานี่เข้ามาเข้ามาให้หมดนี่แน่เข้ามาเข้ามาสิเข้ามามีปัญญาท่าไหนก็เข้ามาเลยนี่แน่
เออเป็นไงล่ะตายหมดเลยนะครับเจอเครื่องฉายแสงเออเครื่องฉายแสงหนังเว้ย
เอาละครับท่านผู้ชมต่อมาลองเจอกับกองทัพ skeleton ดูนะครับนะพวกเราไอ้หมอนี่มันจะฉายหนังให้เราดูว่ะดูซิจะเป็นยังไงเฮ้อใช่แล้วฉันจะฉายหนังให้แกแต่เป็นการฉายหนังที่โหดหน่อยนะ
นี่โหดยังไงล่ะนี่ไงเป็นไงล่ะเฮ้อเออฉายทีกระดูกหายเลยดูดิดูดิ
เอาล่ะพลังชาร์จนี่โอ้โห
โคตรเจ๋ง
นะครับนะเข้ามาเลยอ่าไอ้พวกบ้านี่แน่โอ้โห
ฉายทีกระดูกเละเป็นโจ๊กเลยนะครับนะ
เออนี่ฉายไปอีกทีนึงโอ้โห
เจ๋งว่ะผมชอบตัวนี้นะท่านผู้ชม
นี่แหละฉายไปดิฮึบฮึบนี่ฉายไปดิโอ้โห
โคตรเท่นะเออ
เอาละครับต่อมาเจอกับทาเคชินะครับนะซึ่งทาเคชิบอกข้ามีตาจากะแล้วข้าจะก๊อปพลังแก
เอาล่ะมาดูนะครับทาเคชิจะก๊อปพลังยังไงนะครับนะ
ก๊อปพลังของฟิล์มมันยังไงล่ะเฮ้ย
ไอ้นี่เนี่ยบอก
เออแกเอาพลังของฉันไปได้ยังไงเนี่ยอ๋อเพราะว่าฉันมันสุดยอดนักก๊อปยังไงล่ะฮึบนี่
แน่เป็นไงล่ะโดนของตัวเองตายเว้ยเฮ้ย เจอตาเกชิก็พลังไปนะครับโคตรเจ๋งเลยเอาละครับต่อมาท่านผู้ชมผมจะลองให้พวกมันนะครับมีเยอะๆดูซิว่าปล่อยแสงพร้อมกันออกมาจะเป็นยังไงนะฮะอ่าซึ่งคราวนี้เอาเป็นไดโนเสาร์ไปเลยนะครับนะไบคิโลซอรัสร่างติดเชื้อรานะฮะโอเคมาพวกเราฉายแสงหนึ่งสองปุ้มโอ้โห ว้า ปิวใครที่เจอพลังนี้กูบอกเลยปิวทุกตัวนะครับโอ้โหไม่รอดอ่าแล้วโหดอย่างเช่นโอดินดูนะครับนะโอดินบอกฉันมีเกาะฉันคือเทพโอ้โหมันเอาได้มาโอ้ยปิวหมดนะครับนะร่างสลายไปเลยดูดิ <laughs> อุ้ยโคตรแรงอ่ะ
โอ้ต่อมาต้องเจอโกเลมอย่างฉันโกเลมอย่างฉันโอ้ก็ตายเหมือนกันโอ้โห
งั้นธานอสตรงธานอสดูดิธานอสบอกตู้มโอ้โหธานอสก็ไม่ไหวว่ะลำแสงรวมกันขนาดนี้คือลดลดเลือดเยอะมากนะครับนะอ่ะงั้นเป็นอาชาชาติละกันอาชาชาติบอก
นี่อาชาชาติยืนเฉยๆไม่เป็นไรเลยนี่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 ปล่อยมาเลยอาชาชาติบอกเฮ้อฉันจะยืนอยู่เฉยๆอย่างนี้
นะครับนะแห่พวกเรา
ทำไมพวกเราทำอะไรมันไม่ได้เลยวะเนี่ยดูดิ
ดูดิอาชาชาติบอกยืนเฉยๆนะครับมาดูดิ ดูดิ
เอาล่ะพวกนี้บอกพวกเรามันเริ่มเข้าใกล้แล้วใช้พลังฟิล์มแล้วเข้า
ฟิล์มฟิล์มยิงไปแล้วนะครับนะแต่พลังฟิล์มไม่สามารถเลือดอาชาชาติได้นะครับ
ดูดิดูดิ
โอ้โห มันต้องเจอกับตัวละครเวิร์กช็อปนะครับถึงจะไม่สู้นะครับ
เอาละครับต่อมาเจอกับฟาโรห์ดูนะครับนะเออฟาโรห์บอกโอ้ข้าจะฆ่าเจ้าพระเจ้าโอ้ยโอ้โห
ลำแสงมัน <laughs> แรงจนฝาโลงแม่งเปิดปิวออกไปด้านนอกเลยนะครับนะ
เออแล้วพวกเราจัดการมันโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ลำแสงมันลำแสงมันโหดเกิน
อ๋อตอนนี้พวกมันสร้างกำแพงมาให้เราข้ามไปแล้ว
กำแพงฟิล์มนะครับโอ้โหโคตรไร้กาจดูดิดูดิดูดิเออไม่มีตัวอะไรสู้มันได้หรอกเนี่ยถ้ามันรวมกันเนี่ยไอ้พวกเนี้ยเออท่านผู้ชมต่อมาผมลองโชกุนดูนะครับเนื่องจากผมคิดว่าไอ้พวกเนี้ย มันเป็นอาวุธตีระยะไกลแน่ๆเลยแต่มันแค่เรืองแสงผมเลยจะใช้โชกุนนะครับเผื่อโชกุนปัดแสงได้นะครับนะอาจจะเป็นผลนะครับหนึ่งสองยิงมาเลยยิงมาแล้วนะครับโอ้เอ้าโชกุนปัดไม่ได้เฮ้ยมันเป็นอาวุธแบบพลังงานเหรอแบบล่องหนเหรอนะครับที่ปล่อยออกมานะครับนะเป็นแค่ลำแสงจริงๆว่ะผมก็นึกว่ามันมีอาวุธแบบข้างในแอบซ่อนเป็นของปล่อยแต่ที่ไหนได้นะครับนะก็คือโชกุนไม่ปัดเลยแสดงว่าโชกุนไม่เห็นนะครับว่าเป็นอาวุธตีระยะทางไกลนะครับเป็นลำแสงเฉยๆเลยตายนะครับนะ ผมบอกเลยว่าตอนนี้ใครมาเจอกับแก๊งนี้ก็ตายหมดนะครับนะอ่ะโลนะครับนะรวมพวกเหล่าเทพนะครับเออดูสิดูสิจะเป็นยังไง
โอ้เอาละพวกเรามีกันต้องหกตัวอย่าไปกลัวมันฮึบตูมว้าพวกเราปลิวหมดเลย
แต่ชนะได้นะครับนะเนื่องจากไอ้บิลลี่มันไม่ปลิวกับเพื่อนนะครับโอ้โหเออแต่ที่เหลือคือตายหมดนะครับเหล่าเทพอ่ะแล้วไซตามะล่ะไซตามะปลิวเปล่าตุ้มไซตามะเป็นไงโอ้โหชิวๆไม่เป็นไรเลยไซตามะนะครับนะดูดูนะครับนะไซตามะบอก
ตาฉันบ้างละ
ตุ้มโอ้โหต่อยทีวงแตก <laughs> ไม่รอดนะครับนะเจอไซตามะยังไงก็ไม่รอดมาท่านผู้ชมต่อมาผมจะเอาพวกมันเยอะๆเลยนะครับนะเอาแบบว่าเยอะๆเลยเยอะๆแบบเรื่อยๆเลยนะครับนี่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 ผมบอกเลยว่าสงครามนี้เออไอพวกบล็อกบัสเตอร์จะต้องเป็นฝ่ายชนะเพราะคราวนี้มันต้องเจอกับนินจานะครับที่สามารถวับตัวได้โอ้โหพวกเราวับไปอยู่ด้านหลังมันเร็วเข้าเฮ้ยวับมาปะโจโอ้โหดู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 โอ้โหโคตรอันตรายตูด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 ู เอาดิเออมันคือเครื่องฉายพระอาทิตย์ชัดๆนะครับมามาแล้วต่อมาเจอกับขุนพันธ์ดูซิจะเป็นยังไงนะครับนะขุนพันธ์บอกเฮ้อข้ามาแล้วไอ้พวกโง่ อะไรวะเนี่ยโอ้โหลำแสงโอ้โหสัตว์สองทีเดียวกูเปลวเลยเออเออตุ๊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 โอ้โหโอ้โหเออแสงขนาดนี้ข้าใช้ขมังเวทของฉันไม่ได้แล้วนะครับนะโอ้โหเลือดลดไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยนะครับเจอลำแสงของพวกบล็อกบัสเตอร์นะครับนะโอ้โห เอาดิ เอาดินะครับมาตอนนี้คือขุนพันธ์ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับเคลื่อนที่ไม่ได้เลยดูดิจนโกรธอะตายในที่สุดก็ต้องตายนะครับเนื่องจากทำอะไรไม่ได้เจอลำแสงสุดโหดบล็อกบัสเตอร์ เอาละครับต่อมาผมปรับเปลี่ยนสถานการณ์นะครับนะให้พวกเราบล็อกบัสเตอร์นะครับฆ่ากันเองดูซิจะเป็นยังไงนะฮะเออเอาเราพวกเราพวกเราทะเลาะกันแล้วไม่เป็นร่วมร่วมใจร่วมหนึ่งร่วมเดียวร่วมใจเออกูพูดอะไรของกูวะเนี่ยเออเอาล่ะพวกเรานี่จัดการมันซะโอ้โหอะไรวะเนี่ยอ้าวจบเร็วจังเลยเออบล็อกบัสเตอร์คนที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับเป็นผู้ชนะคนไหนล่ะนะครับ หน้าตามันเหมือนกันหมดเลย เอาละครับสุดท้ายจบกันเป็นที่ศึกระหว่างสี่ตัวไม่ว่าจะเป็นไพโร แล้วก็เสือดำบล็อกบัสเตอร์บล็อกบัสเตอร์แมนแล้วก็น้องสเตอริโอนะฮะเอาละมาดูกันว่าใครเป็นผู้ชนะหนึ่งสองมาแล้วนะครับนะเฮ้ยพวกเราต้องสู้กันเองแล้วเหรอเอาละมาแล้วนะครับตูมเริ่มฉายแสงก่อนเลยนะครับนะบล็อกบัสเตอร์กูจากนั้นไพโรเริ่มเออพ่นเปลวไฟนะครับนะใส่เสือดำก่อนเลยเสือดำนี่ทำไมโดนเพ่งเล็งคนแรกเลยวะนะครับเอาละตอนนี้เฮ้ยจึ๊บปะเจ้าอ้าวอ้าวเอ้าบล็อกบัสเตอร์กูตายได้ไงวะเอ้าสงสัยเจอน้องสเตอริโอฆ่าเอานะครับนะเอาล่ะน้องสเตอริโอบอกอ้าโดนเผาช่วยด้วยแอะตายนะครับนะแล้วต่อมาก็อ้าว เสือดำก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับนะกำลังจะยิง แต่ก็ตายก่อนนะครับเรียบร้อยไพโลเป็นผู้ชนะนะครับโอเคเอาล่ะสำหรับวันนี้นะครับนะในการเล่นทั้งสี่ตัวก็จบไปเป็นเท่านี้แหละนะครับนะสำหรับวันนี้นะครับในการเล่นทั้งสี่ตัวก็จบไปเป็นเท่านี้แหละโอเค bye นะฮะนี่สู้กับกองทัพเราเออคนยุคดึกดำบรรพ์นะฮะทั้งสี่ตัวจะเอาไหวหรือเปล่านะครับสู้กับยุคดึกดำบรรพ์เป็นร้อยตัวเออโอเคนะก็ประมาณนี้แหละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีและนอนหลับฝันดีเหมือนผมอืมซึ่งผมนอนหลับไม่ค่อยดีเท่าไหร่บ๊ายบายกูพูดอะไรเนี่ย